เองฮะขอเสียงดังๆกับพี่โอมหน่อยแล้ว
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยว
ผม
อะไร
จ้องนานห้ามจ้องนาน
ทำไมไม่เป็นไหนหรอกเขาก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่หายไปตรงนี้หรอก
ด้านล่างด้านล่างบอกอยากจ้องแทน
อยากจ้องแทนอยากจ้องแทนนะฮะเอาละนะฮะให้พี่โอมไปพักผ่อนนะฮะ หล่อเนาะ
โอ้
หล่อไหม
เขาบอก
คำถามแรกคือมานี่คือครั้งแรกหรือเปล่าใน Meet and Greet ที่ภาคเหนือของเราเพราะว่าไม่เห็นนานแล้ว
ค่ะ
ภาคเหนือเนี่ยอาจจะไม่ได้ครั้งแรกแต่มามีที่ลำปางเนี่ยเป็นครั้งแรกครับผม
ว้าว
ใช่ครับ
แล้วจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าฮะไม่แน่นอนใช่ไหม
ไม่แน่นอน
ไม่
ไม่
มีครั้งต่อไปก็ได้ครับผม
โอ้แต่ละปีครั้งต่อไปแล้วกันนะฮะ
ครับ
พี่ดาวเรายังไงเอ่ยเราจะให้พี่โอมพักหรือว่ายังไงหรือว่าเล่นเกมเลยไหม
พี่โอมเขาบอกมาครั้งแรกแบบนี้เราจะประทับใจกันนานนานเมินเมิน
เจ้า
เมินได้กว่าเจ้า
เมินได้ก็ครับเมิน
นะ ฝึกพูดเหนือได้ด้วยอ่ะ
คือเขาเป็นคนเชียงราย
เฮ้ย
ใช่ไหมเอาต้องถามลิงใช่ไหม
คนเจียงไฮ้ครับเจียง
อู้เหนือได้ก่อครับ
พูดได้นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
หน่อย
ทำไมถึงอู้ได้นิดหน่อยครับ
<laughs> ที่บ้านไม่ค่อยพูดด้วยครับ
อ๋อที่บ้านไม่มีใครครบนะครับ
ใช่แต่แล้ว
ใช่ไหม
ที่บ้านคุยภาษามือกันครับผม
อ๋อ ข่าวหนักเลยทีเดียว
พี่อ้นพูดถึงเราสามคนก็แล้วเราสามคนนะใช้แบบไม่อายเขาเลย
หา ว่า
ใส่รองเท้าเหมือนกันน่ะทำไมเราดูแบบ
อ่า
ทำไมเราดูต่ำต้อยด้อยค่าแล้วเขาทำไมดู
โอ้ยอย่าไปว่าอย่างนั้นสิครับ
เขาดูสุจริตมาก
นะฮะเป็นไงบ้างครับกับ IQ Sport คู่นี้
โอ้ IQ Sport คู่นี้อย่างที่บอกว่า คู่นี้เป็นทุกๆคู่ของ IQ Sport คือเขาจะเน้นความสบาย
ครับ
นะครับความสบายแบบโอ้แล้วก็สปอร์ตคือเราใส่ได้ไปทุกเหตุการณ์ทุกที่เราสามารถมาประยุกต์ใช้ออกกำลังกายไปเที่ยวออกไปออกงานได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วใส่สบายด้วยยืนทั้งวันก็ไม่ค่อยเมื่อยใช่ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่โอมจะยืนแล้วไม่นั่งเลยจนถึงเที่ยงคืนเลยนะฮะ
แน่ ได้ครับได้
ได้ใช่ไหมพูดแล้วนะ
อ้าวพี่อ้นยืนเป็นเพื่อนโอมแล้วกัน
โอ้ได้แน่นอนอยู่แล้วให้ยืนหรือเปล่า
เขาไม่ให้อ่ะพี่อ้นไม่ผ่าน
เขาไม่ให้ขึ้นหน้ามาแฟนคลับมาขึ้นหน้ามา ทำไมคะ
มืดแต่นะ
มืด
อ๋อไฟตกใช่ไหมแล้วทำไมเมื่อกี้เรายืนไม่บอกเราบ้างเลยอ่ะ
ไม่เขาจะให้เราตกขอบกันสองคนไล่อม
ให้เขาถ่ายรูปกันก่อนให้เขาถ่ายรูปประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
โอ้โห
ให้แชะ5 นาทีค่ะแต่ว่าพี่อ้นค่ะ
อ๋อ ว่า
วันนี้เรามีเกมด้วย
ครับ
มีเกมด้วยกันถึง3เกมใช่ไหมคะ
แล้วเราได้เฟ้นหาคนที่จะขึ้นเล่นเกมกับเราหรือยังครับ
ใครรู้ตัวว่าจะได้เล่นเกม standby กันไว้ค่ะตอนนี้นะคะทางทีมงานจัดเตรียมนะคะอุปกรณ์นะคะเกมแรกจะเป็นเกมใส่เชือกรองเท้า
เอา
อ๋
พก
ล่ะ
อ
อุปกรณ์มาก่อนค่ะ
ปกติพี่โอมใส่เชือกรองเท้าเองไหมครับ
ใส่เองครับเราซื้อเองเราก็ใส่เองครับผม
ซื้อเองเลยอันนี้พูดจริงนะครับ
จริงครับจริง
อาสาไปผูกให้เขาใช่ไหมล่ะ
นะฮะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราไม่ต้องแล้วเนี่ยมาแล้วมาพี่โอมหลบนิดนึง
อ่า มาทั้งหมด 4 ดีไซน์นะครับของ IQ Sport
สี ดีไซน์ค่ะ ชอบแบบไหนคะของพี่โอมส่วนตัว
โอ้โห ถ้าส่วนตัวผมเลือกเลย ผมเลือกตัวนี้แล้วกันฮะ
ดูแบบ casual ได้ด้วย
ใช่ครับ จะสีคล้ายๆกับที่ผมใส่เลยตอนนี้
ใกล้เคียงใกล้เคียงครับใกล้เคียงครับนะฮะเอาล่ะ
รูปแบบ
กติการอบนี้นะคะก็เดี๋ยวขอนะคะ
มันยังไงเอ่ย
เรียกว่าให้ทางนะคะ ผู้ที่ซื้อนะสินค้าวันนี้ 2,000 บาทกับเกมนะคะ ใส่เชือกรองเท้าจะอยู่ด้วยกัน 4 ท่านค่ะ ท่านแรกคุณภาวินียั่งยืนนะคะ
คุณภาวินียั่งยืนเชิญเลยครับผ
เชิญค่ะ
ม
ภาวินีนะฮะ
เลย
ถัดไปนะคะคุณขออนุญาตนะคะ คุณพรณภัสเทียนนาคค่ะ ตามมาติดๆเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ถัดมาคุณกันนิกามากสวัสดิ์และสุดท้ายคุณณภารัตน์นะคะ กรธงชัยค่ะ มาเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเกมแรกกันเลย กติกายังไงคะพี่รอบนี้เกมใส่เชือกเราจะจับเวลายังไงดี
ครับ
เชือกของเรานะครับอยู่ที่ไหนไม่รู้ในห้างนี้
อ้าวนะ
ให้ไปหามาแล้วมาใส่
ไม่อยากให้คุณโอมเขาจับใช่ไหมล่ะ
โอ้โห ยากไปไหมครับพี่
ยากไปยากไปยากไปเราจะมีเชือกใช่ไหมพี่ดาว
ใช่ค่ะนะ
อยู่ในนี้แหละ
คนแรกเมื่อกี้ตามรายชื่ออยู่ไหนคะยกมือก่อนอ่ะเลือกไปก่อนคุณจะเลือกสีก่อนหรือว่ายังไง
อุ้ยเลือกคู่เดียวกันด้วย
คู่เดียวกันด้วยแม่พอเขาจับปุ๊บฉันจะเอาคู่นี้โอเคเดี๋ยวเราสลับให้ก็ได้ไหนๆก็เป็นคนแรกคนถัดไปไม่มีสิทธิ์ละประกบคู่เลย
ฉันไม่แซวก็ได้ คนที่สองเชิญเลยลูก คู่นี้ก็จำเป็นแล้วเนาะ
จำเป็นละ
ต่อไปคู่ที่สามฮะ
คู่ที่สามค่ะ ก็แล้วแต่พี่ดูมีการเกลี่ยงกันด้วยนะสลับกันไปมา ตกลงจะเอาคู่ไหนตัว ยังไงก็ได้เนาะอะ
แล้วคู่ที่สี่แล้วคะเอาคู่ไหนคะ เอาคู่นี้คู่นี้
อ๋อคู่นี้แล้วครับเดี๋ยวถอดของผมไปเลยนะครับผม
โอ้ตายละโอ้ตายละโอ้ตายละ
ถ้าเขาให้จริงเอาไหมอ่ะเอาค่ะ
เอาด้วยนะครับ
ขายก็ซื้อแล้วนะแต่ดูท่าทางขายก็ซื้อนะเนี่ยถ้าคู่เนี้ย
พี่อ้นสู้ไหมอ่ะ
แน่นอนแล้วนะระดับเราไม่สู้อยู่แล้ว
เอาเป็นว่านะคะตอน
อ๋อเดี๋ยวอมให้
พี่อมให้เลย
นี้เนี่ยมาครบ4คนแล้วนะคะเขาจะให้แบ่งกัน2ทีมนะแข่งกันใส่เชือกรองเท้าวิธีไหนก็ได้คุณจะผูกไขว้ก็ได้ปกติพี่อ้นผูกเชือกรองเท้าไง
จริงๆต้องไขว้นะพี่อมใช่ไหม
พี่โอมทำยังไงคะผูกไขว้
ผมไขว้ครับผมไขว้ถักไปเรื่อยๆไขว้ครับ
ไขว้เลยใช่ไหม
เลย
ไขว้
ไขว้นะฮะไขว้ซ้ายขวานะครับ
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วต้องผูกให้ครบทุกรูหลายคนบอกรีบเกินมือสั่นเว้นช่องไว้ไม่ครบทุกรูไม่ได้เขาบอกต้องให้ครบทุกรูแล้วก็ใครครบหมดแล้วก็ผูกโบแบบสวยงาม
มีครบ 5 รู อ๋อ
ให้ชนะไปเลย
สวยไม่สวยเราไม่ต้องตัดสินเพราะว่ามีคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติอยู่ตรงนี้
จะ
อ๋อ
คือ
ตัดสินเอง
ให้เขาโกรธกันไปเลยเราก็จะไม่ยิ้มเราไม่ยุ่งเรื่องนี้
อ้าวแย่เลยครับ
มาเขาจะให้เป็น2ทีมอะหรือเราไม่ต้องแบ่งทีมเลย4คนแบบนี้ไปเลยเขาอยากจะแข่งกันตอนนี้ทะเลาะกันแล้วใช่ไหมคะ
สี่คนไปเลย
ยังครับยัง
ยังไม่ได้ทะเลาะ
เราเป็นมิตร
โอเคค่ะขอเวลาค่ะขอคนมีนาฬิกามาเราจะจับกันเลยเราจะจับและนับไปพร้อมๆกันนะคะถ้าผูกเสร็จแล้วสวยงามผูกโบกยกมือให้สูงนะคนหลังเขาผูกเสร็จก่อนแล้วเขายกมือก่อนเราก็ต้องให้สิทธิ์ตามยกมือด้วยตรวจเช็คความเรียบร้อยแต่คนประกาศผล
คนนี้
คือคนนี้ค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้มือสั่นแล้วอ่ะ
คนนี้สั่นกว่านะเพราะคนนี้เป็นคนตัดสินนะ
อันนี้บอกมือไปไม่เป็นแล้วมือไปไม่เป็นแล้ว
เอาก กล้องเก็บไว้ก่อนไหมครับเก็บกล้องไว้ก่อนไหม
ขอนาฬิกาค่ะขอตัวจับเวลานะคะเดี๋ยวให้ทางพี่อ้นเป็นคนจับค่ะ
จริงๆพี่ดาวเราไม่ต้องจับก็ได้นะเราปล่อยตามลำดับเลย
อ่ะเอาพี่
ดีกว่าไหม
โอ้โห
อ่ะเราปล่อยตามลำดับเลยนะฮะโอ้โหกล้องเยอะมากเลยนะครับ
เราจะปล่อยให้เขาพร้อมกัน4คนเลยนะใครผูกเสร็จโบเสร็จแล้ว เสร็จตามกับยกเลย
คุณน้องมายืนมุมนี้เลย
โอเคค่ะ
คุณน้องท่านนู้นยืนมุมนู้นเลยนะฮะ
จะได้มีการกระจัดใช่ไหมคะ
พี่โอมเรายืนเชียร์นะครับพี่โอมครับ
ครับผม
โอ้
ผมจะเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าครับเนี่ย
เขาเรียกว่าให้กำลังใจ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเรานับพร้อมๆกันเลยไหมคะ
เราจะนับ1 ถึง 40,000นะครับ
1ถึง 3ครับ
พอ
อ๋อ 3 เนาะโอเคนะฮะ
ผม1 ถึง 3 ฮะ
พร้อมกันไหมคะสี่สาว
หนูตกลงอะไรกันลูกตอนนี้หนูคุยอะไรกันคะ
เขาบอกว่าใครชนะก็ช่างอ่ะเดี๋ยวฉันขอแบ่งรางวัล
อ๋อแม่คนนี้ดึงออกมาแล้วนะเอาเก็บก่อนลูกเอาเก็บก่อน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 ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ถ้าพร้อมแล้ว
โอเค ถ้าพร้อมแล้วข้างล่างนับช่วยกันนะคะ
ไปฮะ
1
1 2 3ไป ใครเรียบร้อยก่อนนะฮะ
โอ้
เอาทุกรูนะครับทุกรูนะฮะ ตอนนี้ ไปแล้วครับบางคนไป 2-3 รูแล้วนะครับผม
มา
พี่โอมเชียร์ใครหรือเปล่า
เฮ้ยผมเชียร์ทุกคนครับ
เชียร์ทุกคนเนาะ
ใช่ครับเชียร์ทุกคนฮะ
โอ้ตอบได้ดีมากเชียร์ทุกคนนะฮะ
เรียนเชิญชั้น2ชั้น3นะคะคุณอย่าพลาดโอกาสนี้
ไหม
เชิญลงดูนะคะมาเชียร์กันได้
เอาครับ ไปแล้วครับตอนนี้เชือกพันกันแล้วนะครับ
สองท่านนั้นกรุณาอย่าตีกันครับ สองท่านสุดท้ายกรุณาอย่าตีกัน
เขาเกลียดกันตั้งแต่แรกไง
มาแล้วหมายเลขหนึ่งมาแล้วหมายเลขหนึ่งใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วเราพักเหมือนเชียร์เรือเลยไหม
เรียบร้อยแล้วหนึ่งคนนะฮะ
รู้แล้วทำไมเขาถึงตื่นเต้นอ่ะเขาบอกเบอร์แรกอยู่ใกล้เกิน
โอเค
อ๋อ
ใส่ผูกใส่ผูก
เอาละเอาละ
สวยสวย
เอาละเบอร์3กับเบอร์4มาด้วยกันแต่ทะเลาะกันเอง
มาเลยนะที่สองคน
เรายกมือเลยนะ
ยกมือไว้นะฮะคุณน้องเสื้อดำนะครับคนที่สามคุณน้องเสื้อน้ำตาลและคนสุดท้ายไม่ต้องรีบครับผมไม่ต้องรีบครับ
2 3 4
ไม่ต้องเลย เอาเป็นว่านะคะตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้วขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวกันตีให้เขาให้คณะกรรมการเราวิพากษ์วิจารณ์นะครับการผูกเชือกรองเท้าเอาให้เต็มเหนียวเลยครับ
ไม่วิจารณ์เลยเหรอ
ครับผมว่าทุกคนเก่งนะครับคือผมเป็นคนที่ต้องแบบว่าต้องใช้สมาธิในการผูกให้แบบไม่งั้นเชือกมันจะแบบพับบ้างอะไรบ้างแต่เขาเนี่ยแบบว่า
เต็มที่เลยครับ
โอ้โหเห็นไหมฮะมีพับบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ไหมฮะ
สรุปคือไม่ดีนั่นเองนะฮะสรุปคือไม่ดีนั่นเอง
ครับผมเป็นคนเก่ง
ตัดสินอีกทีหนึ่งท่านแรก
ครบทุกคู่
ใครเป็นผู้ชนะครับพี่โอม
นี่ครับน้องสีแดงครับผมน้องสีแดง
น้องสีแดงของเราขอเสียงปรบมือหน่อย
โอ้โหนะคะแล้วก็จะให้ทางนะคะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อแพรค่ะ
น้องแพรเนาะโอเคพี่โอมมอบของรางวัลเลยครับ บันทึกภาพจากกล้องสื่อมวลชนนะครับเชิญเลยครับ
อ่ะทุกคนนะคะ ใกล้ๆกันเลยค่ะจะได้ถ่ายเฟรมเดียวกันหนึ่งสองสามด้านหน้าโอเคค่ะรวมกันอีกครั้งหนึ่ง
กล้องเยอะมากเลยนะคะ
ใกล้ๆกันนิดนึงหลายคนบอกอยากจะใกล้กันนิดนึงอ่ะด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งมาและเกมถัดไปนะคะเดี๋ยวเราจะให้เตรียมตัวกันต่อเนื่องเลยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อนเราจะเจอกับเกมที่2เกมทายใจค่ะพี่อ้นแต่6คนเลยอ่ะ
มันต้องมีถูกบ้างสินะ
6คนน่ะ
6 คนมีใครบ้างเอ่ยประกาศเลยครับ
นะครับ
6คนนะคะเตรียมตัวและก็เดินขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะนะคะคุณสุนิสาหอมแก่นจันทร์นะคะ
เชือกรองเท้าหลุดเลยนะฮะ